หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ เพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ สำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะ ราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ทางด้านทองคำแท่งนะคะ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราจะไปคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณฐิภา
ค่ะ คุณองค์กฤษสวัสดีค่ะ
ค่ะ ทิศทางของราคาทองคำในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โดยรวมแล้ววันนี้น่าจะเอ่อไม่ไม่ไม่หวือหวามากนะคะ
ค่ะ
น่าจะยังอยู่ในกรอบของราคาทองคำอยู่ แล้วก็รอในเรื่องของผลการประชุมของ จี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็การประชุมของ ไอ เอ็ม เอฟ เองที่จะมีในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังต้องติดตามอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยดูแล้วก็ราคาทองคำเองก็จะยังอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะ
ค่ะ
จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ แล้วแนวโน้มของราคาทองคำในสัปดาห์หน้าเป็นไงบ้างอะคะ
ค่ะ สำหรับในสัปดาห์หน้าเองเรามองว่าโอกาสที่ราคาทองคำเองจะยังอยู่ในกรอบก็ค่อนข้างมากนะคะ โดยที่กรอบในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ก็คือตอนนี้เองตัวทองคำอาจจะต้องรอปัจจัยใหม่ๆที่ออกมานะคะ ก็
ค่ะ
อาจจะต้องดูว่าจะมีข่าวอะไรออกมาที่ทำให้เป็นตัวผลักทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เองก็ไม่ที่น่าสังเกตนะคะ คือค่าเงินยูโรเองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียว แต่ว่าตัวทองคำเองขยับออกมา
อืมค่ะ
ไม่มากนักนะคะ ก็ ก็ ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสังเกตว่าแรงซื้ออาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นักค่ะ
อืม ค่ะ แล้วปัจจัยที่ต้องติดตามในขณะนี้มีอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
ค่ะ ก็ เอ่อ แป๊บนึงนะคะ ก็คืออย่าง
ค่ะ
เอ่อ ตัวราคาทองคำเองนะคะ ใน ในวันนี้เองที่ยังต้องติดตามก็ยังเป็นในเรื่องของโครงการแลกเปลี่ยนพันธบัตรรัฐบาลของกรีซเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะยังต้องดูว่าผลกระทบที่ออกมากับพวกธนาคารพาณิชย์เองที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลของกรีซเองมูลค่าประมาณ สี่จุดห้า หมื่นล้านยูโร อันนี้จะส่งผลกระทบยังไงกับในเรื่องของค่าเงินนะคะ แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบกับในตลาดทองคำด้วยเหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แนะนำนักลงทุนว่าทั้งในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าแนะนำให้ลงทุนระยะสั้นซื้อขายตามกรอบไปก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วทางด้านของ Gold Future เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ในด้านของ Gold Future เองนะคะ ก็แนะนำในทิศทางเดียวกัน คือณตอนนี้ก็คือซื้อขายตามกรอบค่ะ ก็คืออย่างกรอบในคืนนี้เองก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณฐิภา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือสิ่งที่ทางราย